สวัสดีพี่น้องสายคมครับ เจอกันกับช่องอาร์ตมีดเหน็บไทย วันนี้ผมจะมาสาธิตการลับคมมีดให้ดูครับ ลับมีดยังไงให้คมนะครับ ตัวนี้เป็นมีดม้งนะครับ จากช่างป๋อจังหวัดตากนะครับ มีดใช้งานโดยเฉพาะครับ ใบยาว 12 นิ้ว ใบเหล็กแหนบ สันหนา 7 มิลไล่เรียวปลายนะครับ ใช้งานแบบสะใจเลยครับ นี่คมไม่กินกระดาษแล้วนะครับ ไม่ค่อยกินแล้วนะฮะ ไม่ค่อยกินเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวมาสาธิตการลับคมให้ดูครับ ลับมีดยังไงให้คมนะครับ อันนี้ก็หินกากเพชรธรรมดาตามตลาดนัดทั่วไปครับ เราจะลับคมแนวนี้ก็ได้หรือว่าจะลับคมแบบนี้ก็ได้ครับ ไม่มีการตายตัวในการลับคมมีดนะครับ ถ้าเราทำแบบนี้ ลับคมถูไปถูมาแบบนี้ คมมันจะล้มไปฝั่งหนึ่ง พอคมล้มไปอีกฝั่งหนึ่งปุ๊บ เราก็มาลับอีกฝั่งนี้นะครับ จะเป็นแบบนี้จะแนวนี้ก็ได้หรือจะแบบนี้ก็ได้ครับ แล้วแต่ถนัดนะครับ นี่เกสรคมมาฝั่งนี้แล้ว แล้วก็ลับอีกฝั่งหนึ่งให้เกสรมันเอนมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับท่านี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวอีกหน่อย โอเค เราก็กลับอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่มีดยังสนิมกังเลยใช้งาน 4-5 วันแล้วครับ กล้องก้มลงอีกหน่อยหนึ่ง ยังไม่มา เกสรยังไม่มา อ่ะโอเค เกสรลบมาฝั่งนี้แล้ว เดี๋ยวเราก็เอาหินกากเพชรนี่แหละครับ เก็บเกสรฝั่งนี้อีกหน่อยหนึ่ง ไม่ต้องรับให้คมเอมาฝั่งนี้นะ แค่เก็บเกสรก็ สามารถใช้งานได้แล้วครับ แต่จะให้คมกว่านี้ต้องรับหินละเอียดหินโป่งครับ ถ้ารับหินโป่งหินละเอียดเนี่ยจะใช้เวลานานนิดนึง นี่นะครับ ผมกรีดกระดาษได้แล้วครับ โอเค แต่ถ้าจะให้คมกว่านี้ก็ต้องลับด้วยหินโป่งหรือหินละเอียดนะครับ ต้องใช้เวลาหน่อย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ